Cobra <laughs> ลง Cobra Copy Cobra อีกทีหนึ่ง <laughs> โอกิกุนาเร่ แล้วทั้งหมดก็คือ Elusive วันนี้เราจะมาเล่น deck Beluga Cobra จริงๆมันชื่อ Beguiling Cobra นะ ตัวนี้บอกว่า ในแต่ละรอบครั้งแรกที่เรา summon follower ออกมานะครับ follower เท่านั้นนะ ไม่ต้องเป็นตัว create follower อะไรก็ได้ จะ summon copy เป๊ะๆของตัวนั้นนะครับ ถ้าบอร์ดเต็มตัวนี้จะได้ keyword และ stat จะเอาอะไรให้มันกิน เอา Elusive ให้กินก็ได้ มดตีจบไป stat น่าจะเยอะอยู่แล้วจากการ summon นะครับ เราจะเล่นคู่กับนอร่าเพราะว่านอร่าเป็น deck ที่ spam unit ได้ง่ายที่สุด มีตัวอื่นที่เล่นแล้วจะดีกว่าไหม ผมว่าไม่มีมั้ง Bandle City อ่ะอาจจะเป็นหนึ่งในคู่ ที่ดูดีที่สุด มันง่ายมัน simple เดี๋ยวต้องลองเล่นว่าจะเป็นยังไง deck นี้ไม่ใช่ deck meta อย่างแน่นอน เพราะว่ามันนานแล้วมันไกลอ่ะกว่ามันจะไปถึง win condition ของมันอ่ะ คือเอามาเล่นสนุกสนุกก็ได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าไปเล่นจริงแล้วจะสนุกหรือเปล่านะ The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่มี refund มีบริการเติมเกมมือถือทุกเกม รวมทั้งเกมชื่อดังหลาย ๆ เกม โดยเฉพาะ LR เกมหลักของเรา และ Honkai Star Rail ที่บอกเลยว่าเติมร้านถูกกว่าเติมเองแน่นอน มีตัว waifu ที่รอกดอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่เลยครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปกดกันนะครับ เพราะผมก็จะไปเหมือนกัน เติมได้เลยที่ Line at The Hunt Shop เอื้อลับเบิล โอเคติ๊ก โอ้โห Flame Spitter เอาแรงเลยเหรอ lethal วะเนี่ย โอ้โห lethal ด้วย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอาแล้วดวงดีด้วยไทม์ไลน์ขึ้น เอาเลย จะเอาอะไรไปสู้วะ หรือบางทีเล่น normal จะดีกว่า อ๋อ จริงๆผมรู้แล้วผมต้องทำยังไง โอเค ผมเช็คอะไรแป๊บนึง คือเหตุผลที่เราเล่นยากอ่ะ เพราะเราเล่นใน Eternal เว้ย แต่การที่จะใส่ Pokey Stick 3ใบแล้วไปเล่นใน Eternal มันไม่ใช่ไง ก็ว่าอยู่ว่า เอ๊ะ การใน deck เนี่ย มันมีใบไหนที่เป็น Eternal วะ ทำไมเราต้องเล่น Eternal วะ ใส่โปกี้3ใบเพื่อเล่น Eternal โอ้โห กูถามจริง เราจะเอาโปกี้ออกแล้วกลับไปเล่นใน Standard ครับ มันไม่มีภาพเลยว่ะ มันเหมือนเป็น deck meme อ่ะ มันไม่เหมือน deck ที่แบบแม่งจะใช้ได้จริงอ่ะ เราน่าจะสู้ ได้ question mark สู้ได้ ได้แหละ ได้แหละถ้ามีพาย ใช่ พายนี่สำคัญมาก ไม่มีสู้ไม่ไหว แล้วมีงูมารอแล้วครับ แล้วเขาบักคายมาแล้ว เดี๋ยวผมยิงบักคายดีกว่า น่าต้องยิงนะ เพราะว่า เขาจะได้ไม่สามารถ Open Attack เราไอ้นี้ได้ Open Attack เราตีทันทีได้ เราได้เลิก ไม่ให้ มาดูซิ Lurker ตัวต่อไปที่เขาจะลงไปจะเป็นเลือดหนึ่งหรือเปล่า นายนะเลือดหนึ่งหรือเปล่า ถ้าเป็นเลือดหนึ่งโดนนะ โอ้โหยังหนา กูยอม
With the power of time, the possibilities are endless.
นอร่าครับ นอ ร่านอร่านอร่า นอร่าแล้วก็
I turn it like so.
ตี turn หน้า เขาคงไม่มีตัวไหนบล็อกนอร่าหรอกมั้งหรือมีวะ ผมต้องลง Pit Professional ก่อนปะเพราะว่าถ้าเขาจะใช้ Snap Jaw มันจะได้มีตัวฆ่า Snap Jaw ครับ ไม่งั้นจะไม่มีตัวฆ่า Snap Jaw ดังนั้น Pit Professional ต้องออก
Nothing beats the feeling of stepping into the ring.
คือดักไว้ก่อนเลย สิ่งที่เขาอยากจะทำอะ Snap Jaw ที่กำลังจะลงมาใน3 2 1 ใบนั้นนะ
Skip and a hop. Ha!
โอเค
Never gets old.
damage ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะแต่ก็สำคัญแหละมั้ง
It's not safe.
เพราะถ้าเราไม่ทำให้เลือด Nexus เขาเป็นศูนย์เราก็ไม่ชนะ
Goes to where, I wonder?
ถูกต้องถูกต้อง ยื้อไปเรื่อยๆ น่าจะได้เล่น Cobra อยู่ครับ Condense นี่ไง Condense Cobra แล้วก็ Cobra อีกทีหนึ่ง ว้าว Cobra เป็นทอดทอดบอดเบรโด อ่าฮะ tag เอายกขึ้น แล้วลงนอร่าใหม่ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่ามีการ์ดสวน โห มาเป็นตัวเลย มาเป็นไพ่เลย เออได้คอยไหมเนี่ย โอเค อย่างน้อยก็ได้คอย turn ต่อไปเขาจะ snap jaw ทันทีนะครับ เราก็เซตตัว
Big night. Let's give him a show, huh?
I always do, boss.
เซตลากไพค์มา What กูรู้นะมึงจะทำอะไรอ่ะ แต่รู้อะไรไหม มันไม่ทันนะ
Lose you, me, in the ring.
มันไม่ทันนะ เขาจะใช้Bone Skewer ใส่เล็กไซยัดหน้าเซตเพื่อให้เซตตายก่อนที่จะฆ่าไพแต่เซตในขณะกำลังโจมตีเลือดจะไม่ต่ำกว่าหนึ่ง ถ้าเลือดต่ำกว่าหนึ่งปุ๊บ barrier ขึ้นทันที เท่ากับว่าผม trade ไพตายเหมือนเดิม เขากำลังกดอยู่ แล้วเขาก็ดู Oracle เอ้าทำไมมันไม่ตายวะ ก็บอกแล้ว <laughs> ก็บอกแล้วว่ามันไม่ตายอะ เออ จะทำอะไรกับเซตต้องทำตอนที่มันอยู่โล่งๆ แต่ turn หน้าเขาลงเล็กไซใช่ไหมครับ ทำไงดีวะพายมันปาเล็กไซไม่ตายอะ <laughs> พายที่ไหนปาเล็กไซตายวะ โอ้ ดุนเบรเกอร์ first time เท่ากับว่าตอนนี้เราพึ่งอะไรเซตไม่ได้แล้วนะครับ โอเค สมูทฮิวเน็กซัส
Hey, mate, whip up anything special for tonight?
แล้วผมปาพายยั
I call it Pit Grit. It's got cherries.
ดหน้าดุนเบเกอร์ให้ตาย ใช่ นั่นคือสิ่งที่ผมจะทำ ผมจะเอาพายปาใส่หน้ามัน
Where's the doorman?
นี่คือพลังของพายยังไงล่ะ
On me.
รับไปพาย รับไปอีกหนึ่งพาย พิว เรียบร้อย โอเคบอร์ดโล่งสบาย แต่เราก็ต้องเจอกับเล็กไซใช่ไหมใน action ต่อไป ว้าว สวย Devote Conceal เราตีได้เลยเนี่ย ผมว่าเราตีได้เลยเพราะว่าเซตจะลากใครไม่ได้แล้วครับ First time มันหายไปแล้วดังนั้นเราก็ ต้อง
No holds barred.
ซัดไปที่หน้า Yeah Snap จอแต่ไม่เข้าหรอกนะ นี่แน่ โอเค Cobra <laughs> ชักคลิ้งชักคลิ้งชักคลิ้งไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลง Cobra เอา Cobra มาอีกทีหนึ่ง Cobra จะตัวใหญ่มากๆ ตีเลย โอเค Conceal Cobra บล็อกอย่างนี้ ดีๆ งามๆบล็อกนี้ดีปะวะ จริงๆควรสลับกันปะแต่ผมไม่อยากให้ Cobra เลือดต่ำกว่านี้ไง Copy Cobra ลง Cobra Copy Cobra อีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้ my god มาเป็นตัวเลย บล็อกครับ คอย Cobra ปั๊บ <laughs> มา เข้าสู่มหากาพย์ตัวใหญ่ Pit Professional
Hey, boss, check out the size of the crowd.
ลง เซตเวล อัพ
And all of them here to see. Give it up for the reigning champ!
Cobra ทุกตัวก๊อปปี้ออกมา โอ้เข้าใจละเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค ผมน่าจะสรุปภาพ combo ให้ทุกคนได้แล้วว่า combo เนี้ยมันทำงานยังไงแล้วมันต้องเล่นยังไง มันใช้การ์ดแค่3ใบ ใช้การ์ด3ใบเพื่อ combo ครับผม แต่ก่อนอื่นผมว่าผมน่าจะต้องทำการใช้ Place Your Best สักหน่อย เพื่อที่จะ หาอะไรที่มันแรงๆกว่านี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว 5 mana ปะโอเคคอยครับ เอเลียเพลส3เราจะชนะเลยในเกมนี้ ต้องมานั่งงม combo เองอะ <laughs> เพื่อที่จะได้รู้ว่าอ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เอง
Discoveries await below.
ชนะแล้วครับ เซตแอนงู โดนจับทุ่มไป เน็กซัสแตกสลายหายไปเป็นผุยผง
That's how we do it in Kionvi.
โอเค ผมจะอธิบาย combo นะครับหลังจากที่เราได้ลองผิดลองถูกกันมาแล้วมันได้สำเร็จสักทีคือ เราลง Cobra ใช่ไหม สิ่งที่เราต้องทำต่อไปอ่ะคือก๊อป Cobra แล้วลง Cobra ครับเรามี Cobra ตัวที่1ยืนอยู่บนบอร์ดใช่ไหมครับแล้วให้เราหาทางลง Cobra อีกตัวหนึ่งพอ Cobra ลงมาปุ๊บ ไอ้ Cobra ตัวเนี้ย มันเห็นว่ามีการ summon ตัวละครมันก็จะ summon Cobra ที่เป็นก๊อปปี้ของตัวแรกอีกทีหนึ่ง แล้วตัวนี้เห็นว่า Cobra ตัวนี้ได้ทำการ summon มันก็จะ summon Cobra ตัวนี้ของตัวนี้อีกทีหนึ่งจนบอร์ดเต็ม พอบอร์ดเต็มปุ๊บตัวที่ถูก summon มาสลายไปตัวรองสุดท้ายจะเป็นตัวที่ได้กิน stat จากไอ้นี่แล้วหลังจากเนี้ยรอ turn หน้าแล้วทุกตัวมีความสามารถเราก็เพียงแค่ขีดค่าตัวใดตัวหนึ่งทิ้งไปแล้วลงตัวละครตัวนั้นทุกงูจะได้ stat ของ unit ตัวนั้นบวก keyword ก็คือถ้าคุณลง Elusive งูทุกตัวจะได้ Elusive ผมว่าถ้าวิธีการเล่นมันมีแค่เนี้ย มันมีวิธีเล่นที่ดีกว่านี้แบบไม่ต้องใช้บิงเวิล แต่ว่าบิงเวิลก็จะมีข้อดีก็คือลง Beguiling แล้วบิงเวิลตามมันก็จะได้2ตัวใช่ไหมแล้วถ้าลงบิงเวิลต่ออีกทีหนึ่งก็จะได้บิงเวิล4ตัวก็แก้ขัดได้นิดนึงเพราะบางทีเราลง Beguiling ไม่ได้คิดซะว่ามันเป็นเหมือนแบบ combo ทดแทนที่สามารถทำได้อะไรเงี้ย ถามว่ายากไหมหรอ ยากเพราะว่ามันรอ turn 7ครับ อันที่จริง turn 8 turn 9ด้วยเนี่ย Beguiling เขาขึ้นมาแล้ว ก็คือ2ใบเนี้ย พร้อมแล้ว ที่เหลือคือจะลงอะไรก็ได้จะ Beguiling 2ตัวก็ได้ หรือว่าจะ Beguiling คู่กับ Condense ก็ได้ ได้หมด นี่ไม่ใช่ combo ที่ดีที่สุดของ Condense แต่เป็นหนึ่งใน combo Condense ที่เล่นได้เฉย Drop the bomb โอเค จินนา จานิน นินจา เฮ้ยนี่มันเด็กนินจานี่นะ
Nothing beats the feeling of stepping into the ring.
ใครย่า น่าสนใจนะครับว่าเขาจะแสดงความเป็นนินจาออกมายังไงรอดูเลยรอดูเลยตื่นเต้นตื่นเต้น ตึกตักตึกตักโดคิโดคิ ขอเท่า สวย elusive แล้วจ่วยทีนึง โอ้โหงามๆแล้วมาอีกหนึ่งมาอีกสองว้าว
Let's hear it!
RNG นี่แหละครับความน่ากลัวของดวง
Master.
ดีนะไอ้พวกเนี้ย summon มาเป็นคอร์ส2อะถ้า summon มาเป็นคอร์ส3อีกฝั่งมันน่าจะโกรธมากอะ โกรธแบบน่าจะต่อยลุกขึ้นมาต่อยหน้าแล้ว เล่นอยู่ข้างๆกันคือเตรียมง้างหมัดแล้วอะเอาว่าเอาสักหน่อยมามึงอะ
Our time is over!
สนใจโดนสักหมัดไหมอะไรเงี้ย
Ugh.
ผมต้องผ่านก่อนปะหรือยังไง คอนโคไปเผื่อได้โนบิฟาย ควิกเคนเหรอ เฮ้ยได้รีคอนาแม่งขึ้นไปเลย
Wondrous discoveries await below.
รีคอนาขึ้นไป จบจบจริงๆมันก็จะเวลไม่อัพไง
Let us take a peek at
โอกี้ซิกฮะ ไม่ยิง Nexus ด้วยเหรอ เอ้านาเวลไม่อัพนะเฮ้ยหรืออัพไปแล้ววะ อ๋ออัพไปแล้วเพราะว่าไอ้ มันอันนี้มันระเบิด ไอ้เนี่ย Drop the Bomb อ่ะมันระเบิด ขึ้นไป ไปเล่นมาใหม่ <laughs> อย่าเล่นตอนนี้ ไม่โอเค เซตตัว
Big night. Let's give him a show, huh?
I always do, boss.
เซตตายทิ้งขว้างได้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่า win con เราคือ beluga cobra กูตาย Slow burn นี่นะมึงใส่จีนทำไมเนี่ยไหนว่าเป็น deck นินจา ผ่านไหมอะ
No
ลากมาก่อนเผื่อเอาไม้จิ้มได้
you, me.
Ha! Never gets old.
เผื่อในอนาคตเอาไม้จิ้มมันได้ เพราะยังไงเซตก็ตายชัวร์อยู่แล้วครับ มันคิวเลยปะวะ คิวเลยเท่ากับว่าเซตมัน โอ้เซตมันจะไม่ได้ barrier เนี่ยเซตมันจะตายไปเลยครับเลือดมันไม่ต่ำกว่าหนึ่งไงมันตายอ่ะ ผู้คนตายเมื่อถูกฆ่าครับ นี่ครับผู้คนตายเมื่อถูกฆ่า ลืมเก็บดวงไว้ครับกล้านะพี่แย่ละ เล่นมา เล่น LR มา20 ปีเพิ่งจะเคย ได้ scenario แบบนี้ <laughs> มาเป็นทอดๆอยากให้มันเป็นคอร์ส3ทุกตัวเลยไหนๆจะแรงแล้วก็แรงให้สุดดีวะ elusive ที่เสกมาคือนินจา <laughs> ตายได้แต่ก็ไม่อยากให้ตายคือยังไงมันก็ตายอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ ต้องเผา spell ที่เขามีให้หมดนะเนี่ยโอ้โหแล้ว beluga cobra ผมจะเอาอะไรไปรอดวะ <laughs> ถามจริง ไม่มีภาพรอดเลยอะตราบใดที่ตัวนี้ยังอยู่อะ ผ่าน อ๋องูผมตายแน่นอน ลงงูไปแม่งตายทำอะไรไม่ได้ด้วย โคตรโดนแก้ทาง เขาต้องใช้การ์ดจิ้มงู2ใบ เว้นแต่ว่าเขาจะหลุด ผ่านกลับดีไหมหรือลงคอบบ้าดี ลงคอบบ้าไปมันตายชัวร์ทุกคนไม่เป็นไรไป คอบบ้าไป
A bad actor, and one who chews the scenery.
เพื่อความรุ่งโรจน์ของ เรา
It's not all talk, friend. I bring hope to Taionvi.
ถ้าผมมีคอยอีกหนึ่ง ถ้ามีคอยอีกหนึ่งนะ เราลงคอบบ้าแล้วได้คอบบ้าหลายตัวนี่เขาไม่มีสิทธิ์เลยเนี่ยผมว่าผมควรลงพร้อมคอยแบบไม่ยังไงถ้าเขาจะฆ่าได้ก็คือเขาฆ่าได้ครับ เอาแล้วผ่านมาครับจังหวะนี้ ไปได้เวลา beluga cobra ก๊อปปี้ตัวเอง <laughs> จริงๆนะทุกคนมันก็แค่ใช้อะไรนะ ดิว1อ2ใบก็คือเวนเจนฝั่งเดียวนะลูเนชั่นฝั่งเดียวแล้วนะ น่ากลัวมากเลยไอ้ตัวที่มันยืนอยู่ตรงนั้นนะน่ากลัวมากเลยเราไม่มีทางฆ่ามัน น่ากลัวสุดๆถ้าไม่หลุดก็ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วครับ นามิ นามี มีนามีมีนา เราต้องมีการ์ดเจนคอยอย่างน้อยสัก 2-3 ใบอ่ะ เพื่อให้ใช้กับคอปป้า แล้วหลุดจริง โอ้ฝันร้ายฝันร้ายที่ไม่มีพาย ไม่มันกำลังจะลงฟิตมา ฟิต โดนตีเข้ามาแล้ว อย่างน้อยเรามี elusive ละ ผมพอใจละอย่างน้อยเรามี elusive ละ เขาต้องเก็บ mana เขาเป็น deck นามิ เขาต้องเก็บ mana คนอะไรตัวละครมาลงตรงนี้ไม่มี เฮ้ยมึงเทคนามิจริงไหมเนี่ย เฮ้ยนามิเว้ยอัพนะเว้ย จริงๆจากประสบการณ์ที่ผมได้เล่นนามิใน patch ที่มัน nerf ไปแล้วอะนามิสภาพโง่ๆแบบเนี้ยไม่ต้อง level up ก็ได้โง่เหมือนกัน level up หรือไม่ level up ก็ได้มีค่าเท่ากัน
Let us take a peek at life beneath the waves.
damage แรงขึ้นมา1 damage ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น พอเลือดมันไม่เพิ่มไงครับ มันก็แค่บวก attack มาเพิ่ม1โดนยิงตายอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย บาง deck อาจจะดี มันต้องดูด้วยพิจารณาด้วยถ้าเป็น deck ที่มันมีการ์ดยิงเยอะๆเป็น Legion Bundle ใส่หน้าอย่างเงี้ย ไม่น่าคุ้มนะ
Win or lose, I'm getting paid.
ไม่น่าคุ้มที่เราจะ rush level up นามิ แต่มันก็ต้องทำป่าวะ <laughs> ไม่ทำตอนนี้ไปทำตอนไหน อ้อหอ ได้การ์ดฟรี e-sport ขอผ้าพายที่ขอพาย อยากได้พาย พาย เฮ้ยพาย Lightning Rush เก็บ mana ไหม ไม่สนใจเก็บ mana หน่อยเหรอ หรือจะเคลียร์บอร์ดอย่างเดียวเลย นามินี่2/8นะ คอนโคไป สวย
Astounding curiosities lie ahead.
ในการยิงละ อันนี้บอกว่าอะไรนะ ถ้า Trap หรือบุญ Activate จะดีล3แทน เออ เราไม่มีสักอันเลย bye bye ตีบังคับเขาบล็อกดีกว่า ไม่เลนมีไหม ไม่มี ไม่เลน rotate แล้ว ใช่ปะ
Let us take a peek at life beneath the waves.
ไม่เลน rotate แล้วเหรอวะ
Persistence is key.
ทุกคนไม่เลน rotate แล้วหรือยัง ได้มา3 damage
My research!
แล้วเราก๊อปไปตัวนี้ลงไหม1 mana ฆ่าแล้วกัน ไม่ก๊อปไม่ก๊อป ยังอยู่ โอเค ก๊อปปี้เด็ด turn 7อ่ะ turn 7อ่ะ turn 7 turn 7 turn 7
Joy is a good look in a book and a cat in the lap.
ไม่นะมันมีนอละมึงเก็บ mana บ้างไหมเนี่ย ใส่ทำไมนามิถ้าจะเล่นอย่างเงี้ย Why you put Nami in your deck if you play like this ไม่มีเก็บ mana เลยเว้ยมันไปลง turn หน้าก็ได้นอล่าเก็บ mana ให้นามิ level up น้อย นามิกูจะร้องไห้แล้วเนี่ย mana ที่ตกมาถึงนามินี่แบบ
Lively!
แทบไม่มี
To and fro, fro and to.
เซตไป
Big night. Let's give him a show, huh?
I always do, boss.
ถ้า Portal Palooza มันเป็น burst เหมือนเดิมนะ คงได้ใช้ไปแล้ว แล้วเผื่อแบบ RNG ได้ Elusive อะไรเงี้ย ใส่หนึ่งตัวมาต้มเรา ผมว่าใช่ละ อันนี้อะไรคือ trade อ่ะ ขอ trade ได้ไหมครับ พอดีว่าไม่อยากจะให้นอร่าตาย
No hold. I saw you looking at me.
ได้ กูซื้อ ไม่มีทางที่มาลัยตัวนี้จะรอดปะ เว้นแต่ว่าใบนั้นจะเป็นอะไรแบบเนี้ย แล้ว2 damage ด้วยครับ ยกขึ้นมือไป ไหนๆก็ไหนๆละ ขึ้นมือไปเลย ฝั่งเขา combo ถัง ฝั่งเรา combo งู คอยเรามี3ใช่ไหม ถ้าบอกว่าผม Beguiling Cobra ได้ ภายใน1 action เอ้ย ภายใน turn เดียวได้ นะครับ Cobra condense ก๊อป Cobra แล้วคอยลงไอ้ที่ก๊อปจาก condense อีกทีหนึ่ง ก็จะได้ Cobra หลายตัว
Oh boy, here I go!
แต่ไม่รู้นั่นจะพอหรือเปล่านะ Cobra 2ใบ อยากได้ elusive สักตัวหนึ่ง elusive จากฝั่งเขาอะ ถ้าลง elusive มาสักตัว แล้ว Cobra ทุกตัวเป็น elusive นะเขาไม่มีสิทธิ์เถียงละ เขาเล่นหมดเลยว่ะเขาเล่นเป็นมาไล มิชเวสมาไลด้วยแล้วเขาก็ใส่นามิมาด้วยเขาเล่นหมดเลยครับ ความพยายามที่จะ เล่น deck สไตล์นี้แบบทุกอย่าง
Do you realize who you're up against?
มาอีกแล้ว งูไป ถ้าเขามี follower elusive สักตัวหนึ่งนะ ไม่ได้เราต้องหา follower ของเราเอง อย่าทำอะไร งูตัวนี้ยังไงก็รอด โอ้ Tentacle Smash จิแต่ไม่ตายนะเหลือเลือดหนึ่ง เป็นการ์ดเสกจากคอนโทด้วย แอค โอเค ถ้าใช้ coin มัน gen 3ใช่ไหม ใช้ coin gen 3ใช้ condense พอไหมเนี่ย พอใช่ไหม coin condense ก๊อป Cobra เยอะมาก อยากได้บิงเวิลขึ้นมา ถ้าบิงเวิลขึ้นมือคือสวยๆเลยหนึ่ง mana มีอะไรอะ คาเซตอ่ะได้ โอเค
Where's my money?
โอเคดีล มีเซตอีกใบ
Step lively.
แต่โปรดรับแรงกระแทกนะครับ
There, I wonder.
แรงกระแทกที่จะได้รับใน turn ต่อไป ไปไอ้พวกงูทั้งหลาย มันเป็น follower อย่างเดียวนะครับนอร่าจะไม่มีผลนะ ไปงูทุกตัว จงตัวใหญ่ขึ้นโอกิกุนาเร่ ขนาดกำลังพอเหมาะขนาดกำลังดีเลย84ใช้ได้58 69 58 47ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่บอร์ดน่าจะเต็มนะ
The suspense is terrible.
อันนี้
I hope it lasts.
ผมจะตีแบบไม่ลากถังนะครับ
Portals, portals, up and down and all around.
เพราะว่า เขาดวงดี summon มาได้เป็นตัว can block <laughs> ถ้ากูว่ามันไม่มีทางที่จะบล็อกได้ทุกตัว อ้อจริงๆเขาขีดค่าได้นะ ขีดค่าคงไม่ขีดค่าถังหรอกมั้ง พายไงเอาพายปลาใส่พิษ professional ต้องเลือกหนึ่ง action อ่ะ เขาเลือก action นั้นโอเค เขาบล็อกพอปะยังไงก็พอ ตีเพื่อ ไม่ต้องลากถังนะตีเพื่อผมว่าลากถังน่าจะทำให้เราเสียเปรียบ บังคับให้เขาเสีย unit รัวๆ โดยเฉพาะไอ้พวก elusive พวกนั้น
No fear. Dearie me.
ต้องเคลือบงูแล้วป่ะพี่เออว่ะ ใครอยากเล่นนะแนะนำให้เคลือบฟอยล์นะ ตายหมดยกเว้นมิชิเวสมาไล ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ คือมิชิเวสมันรอดอ่ะ เขามีการ์ดยิง Nexus ไหม Warning Shot อย่างเงี้ย Warning Shot ยังอยู่ไปยังอยู่เลย
Cup of tea? Fine by me.
โอ้โหไม่นอไล่อีกตัว เราไม่มี elusive อ่ะขอ elusive หน่อยดิ ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ elusive ให้ถ่ายว่าโดนยิงตายตาหน้า เด็กคงไม่มีการยิงเยอะขนาดนั้นมั้ง โอเคฟิต เบส สวย โอ้แต่ไม่พอเอ้ย แล้วเสกมาเป็นอะไรครับทุกคนเสกมาเป็น elusive แล้วทั้งหมดก็คือ elusive มันจบแล้วล่ะ damage elusive ของนาย ไม่มีทางที่จะมาเข้างูสุดแกร่งพวกนี้ได้หรอก win con อีกฝั่งคืออะไรกันไอ้นี่เนี่ยไอ้ตัวนี้ พยายามที่จะทำให้ level up อย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วน่าจะพยายาม stack ถังอยู่ มาสิ ถ้าคิดว่า stack ถังนั้นได้ก็ลองดู มา เธอหน้าตายบอกเลย นี่แหละพลังของ RNG พลังของดวงพลังที่นาย ไม่มีทางได้มายังไงล่ะเพราะกูดวงดีกว่า จบสวยๆผมว่า list deck เนี่ยผมมีข้อแนะนำที่จะปรับนิดนึงนะครับก็คือเราน่าใส่ Elusive เพิ่ม มันมีตัวที่ผมเอาออกไปอยู่อะครับเนี่ย Vastayan Disciple อะผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงต้องใช้ Vastayan Disciple ด้วยใน deck นี้เพราะเวลาที่ตัว Cobra มันจะอยากได้ Elusive อะ Elusive ที่ได้ง่ายที่สุดก็คือไอ้พวก cost น้อยๆ อย่าง Attentive Accountant หรือว่า Vastayan Disciple คือ 2 ตัวนี้มันไม่ได้เอามาใช้แบบที่เราเคยใช้อะไม่ได้เอามาใช้ stride เพื่อเอา coin ขนาดนั้นไม่ได้เอามา stride แล้ววนใช้ไชมอนวินมันคือตัวละคร Elusive ที่จะลงเพื่อให้ Cobra ทุกตัวเป็น Elusive combo ที่จำเป็นที่ต้องใช้อย่างที่อธิบายไปนะครับก็คือเราจะมี Cobra และเราใช้การ์ดอะไรสักอย่างหนึ่งก๊อป Cobra และเราจะได้ Cobra เต็มบอร์ดนะครับย้ำว่าเต็มบอร์ดเลยเพราะมันจะ summon เป็น loop เรื่อยๆจนกระทั่งบอร์ดมันเต็มแล้วมันก็จะหยุด summon ที่ตัวสุดท้าย เสร็จปุ๊บรอ turn ต่อไป ลง Elusive สักตัวหนึ่ง Cobra ทุกตัวก็จะเป็น Elusive ได้กินหมด ด้วย combo มันเป็นอย่างเงี้ยครับการที่เราจะพึ่ง Elusive เป็นประมาณแบบบิงเวิลหรือควายก้อนจิน มันก็จะใช้ mana เยอะเกินไป แต่มันใช้ได้นะ เอา Junk Construct ออก1บิงเวิลออก1อ่ะ ประมาณนี้ คิดว่า list ที่โอเคน่าจะเท่านี้นะครับ แต่มันไม่ใช่ deck ที่เก่ง มันเป็น deck ที่อยากจะไปถึง combo ของมันเฉยๆสำหรับคนที่ไม่รู้วิธีการเล่นแบบผม ที่มาเล่นแบบไม่รู้อะไรเลย คือใช้เวลานานมากกว่าจะเข้าใจว่า อ๋อ กูต้องลงออเดอร์อย่างนี้ กูต้องลงตัวนี้ก่อน อ๋อ มันต้องทำอย่างนี้นะ มันไม่ใช่ทำแบบนี้ มันทำอย่างนี้ไม่ได้ เออ จนพอรู้แล้ว อ๋อ มึงต้องการแค่นี้ <laughs> ต้องการแค่ Cobra 2ตัว แล้วรอ turn ต่อไป เพื่อทำให้ทุกตัวได้กินตัวละครที่เราจะลงเติมเข้าไป มันต้องการแค่นั้น มีคู่ไหนที่ดีกว่านี้ไหมสำหรับตัว Cobra อันนี้ต้องไปลองหากันดูนะครับ แต่ถ้าคู่กับ Bandle City มันก็จะได้ Condense ไง หลักๆ คือเราเอามาคู่กับ Bandle City พอ Condense เราเอา Condense ก๊อป Cobra ปุ๊บแล้วลงได้เลย คุณจะเอาไปเล่นกับ Shadow Eye ก็ได้แต่ผมไม่แน่ใจว่า Shadow Eyes เนี่ย มีการ์ด Copy ตัวละครไหม ที่ใน Standard นะ เหมือนจะไม่มีปะเออ มีแค่ Soul Creep นะครับ อย่างเดียว เพราะไอใบก๊อปอย่าง Fading Memories มันอยู่ Eternal ข้อแนะนำหลักๆ คืออย่าเอามันไปเล่นใน Eternal มันกระจอกเกินที่จะไปสู้กับ deck Eternal ครับ ใน Standard มันยังน่ารักน่ารักอยู่ มันยัง มีความ Standard อะ พอ Eternal ปุ๊บอะโอ้โห ยับอะคุณ list เนี้ยตอนแรกอะมันคือไม่มีพายทอสและเป็น Pokey Stick 3ใบ การ์ด Eternal มีแค่3ใบนั่นนะ แล้วแบบ เราต้องไปเจอความโอเราเราร่าใน Eternal เพราะแค่เรามี Pokey Stick 3ใบอะ เหมือนเราเป็นกันดั้มตัวหนึ่งอะที่เพิ่งจะได้ปืนไรเฟิลที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือปืนไรเฟิลที่เขาใช้รบ กันในโซนหลักไปกูได้ปืนแล้วกูลุยเลยแล้วกัน ในสนามรบเขาใช้ funnel สู้กันอะ ปิ้ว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 กลับเถอะกลับกลับ มึงวางปืนเนี้ยแล้วกลับไปใช้ปืนพลาสติกไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านเหมือนเดิมดีกว่า